และตอนนี้เราก็อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า I wanna Test The Game คือ map นี้เนี่ยเป็น map ที่ดังมากๆในปีที่แล้วนะคะแล้วก็เป็น map ปราบเซียนเลยนะคะ ที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยหัวร้อนมาแล้วเพราะว่า map เนี่ยกวนตีนมาก วันนี้เนี่ยเราเลยอยากจะลองเล่นอีกครั้ง ต้องบอกก่อนนะคะว่าแจ๊สเนี่ยเคยเล่นมาแล้วแล้วก็จบด้วยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่ารอบนี้จะจำได้ไหมเพราะมันผ่านไปตั้งปีหนึ่งแล้ว แล้วตอนนั้นนะไม่ได้อัดคลิปด้วย มา มันจะยากขนาดไหนกันเชียว ไป ลืมแป๊บนึง อันนี้ต้องโดดข้างๆดีกว่า ลืมไป เอากด R กด R กด R คือเริ่มใหม่นะทุกคน เนี่ยสามารถกด R ได้เลย จำได้จำได้ นะ โอเคสองจังหวะฮึบฮึบ ฮึบ อะไร เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เบคอนไปเบคอนไปฮึบฮึบ ฮึบฮึบ อันนี้คุณว่ามันเลื่อนปะ คือเมื่อกี้คุ้นแล้วยังจะกระโดดไปหาตีนกูงงมาก มันต้องแบบ นี่ โอเคอันนี้ออกข้างๆ ไม่ได้กินกูหรอก มันต้องแบบกึบกึบออกเอามาใหม่กึบกึบใหม่1 2และ3และ4เจอกูแน่วีดบึ้ม โอ้ยออกตกเหวเลย ก่อนจะได้ save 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 ล็อกแมนล็อกแมนล็อกแมน โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยวาย ตรงนี้แหละกูจำได้แล้วกูจำได้แล้วไอ้นี่แหละอีนี่แหละ แล้วคือมันไม่ให้เราออกเลยทุกคนให้เราฟังเพลง คุณทำสำเร็จแล้วโดยที่ไปถึงเวลาที่มันตีคุณเซอร์ไพรส์สุดท้ายของคุณอะไรวะ อ่ะร้องไปเพลงร้องไป ร้องไปค่ะ โอเคมา ตรงนี้ตรงนี้มันก็จะดันกลับมา โดดฮึบ ไม่ได้แดกกูหรอกตรงนี้มันจะมีอะไรดันคุณอยู่ต้องให้ นี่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 ไม่ได้ คือมันจะกวนตีนเกินไปละ มาไอ้หน้าผี ฮึบฮึบ โอ้ยเก่งมากเก่งมากเก่งมากเลยกูเก่งมาก ไม่ได้กินกูหรอกฮึบ ไม่ได้กินกูหรอกฮึบวาย วาย วาย ฮะ โผล่มา โผล่ไอ้ผีฮึบฮึบ ทำไง ไม่ ฮึบไม่ได้แดกกูหรอก อะไรจ้า มาดิฮึบ ฮึบมา ตรงนี้ตรงนี้นี่ฮึบ มันจะยากขนาดไหนเชียว ก็แค่เนี้ย โอ้ยตรงเนี้ยยาก มาดิอีเม็ด อันนี้ยากอ่ะบันไดอะยาก โอ้ย มีใครเล่นผ่านบ้างปะ แต่ไม่อยากจะโม้ว่าเราอ่ะเคยจบแล้ว เมื่อนานไปแล้วเมื่อตอนที่แมปมันแบบดังๆไม่เล่นนานแล้วอ่ะ โอ้ย อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไอ้บ้าเอ้ยจะเอางี้จริงใช่ไหมจะเอางี้จริงใช่ไหมเป็นได้แค่เกมเด็กแท้ๆมันจะยากยังไงเชียร์ โอ้ยมันจะยากขนาดไหน โอ้ยนึกเคยจบเคยจบเคยจบแล้วเคยจบแล้วแล้วตั้งใจตั้งใจทำได้ทำได้ตั้งใจ ไม่ มันเคยเล่นแล้วมันเคยจบแล้วด้วยซ้ำมันก็แค่เกมเด็กๆเล่นปะวะ ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอได้เท่ากับเธอทำตัว ของเธอเองให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ เฮ้ยกูรู้เออ เออ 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 กี่ที ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของ ใครวะ โอ้ย เนอะ เออเอา ทับเล็บกูนี่เล็บขบเลยเมื่อกี้ไอ้บ้า1 2 3 4 5ยัง5ไปแล้ว5 5อ้าวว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 ้าว5ไปเร็วไปเร็ว ราชาสาวอันนี้คือกดใช่ปะ ยิงก่อนเพื่อนยิงก่อนผมรู้ ยิงมันก่อน ยิงมันก่อน เล่นไงวะเนี่ย โอ้ย เออ อ่ะใช่ปะโอเค มา เกมเด็กๆเกมเด็กๆเกมเด็กๆอุ้ย อุ้ยเกมเด็กๆเกมเด็กๆเกมเด็กๆยังไงนะยังไงนะ อะไรเนี่ย มา มันยังไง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  อ๋อห้ามตกตรงนี้หรอโอเคได้มือถือก็ตกเลยเมื่อกี้เดี๋ยวต้องมาทำนั่นวะไปได้ปะวะ ทางนั้นไปไม่ได้แน่นอน อ้าวไปได้หรอ ปิ้วอะไรเอ่ยปิ้วอะไรเพื่อนเล่นหรอ ปิ้วอะไรเอ่ยเออยังไง ยังไง ทำมาเป็นมั่น จ้ะ ปิ้วหรอปิ้วหรอปิ้วหรอ ยิงไงตรงนั้น อุ้ย ต้องยิงปะเอาอ๋อไปอ๋อวนอ๋อวนจ้าวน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 อ่ะวนวน ติดอะไรอ่ะ จะได้ วาย วายวายวาว มีไฟด้วย ต้องอยู่แค่ไหน เนี่ย อุ้ย ดาบดาบดาบมาทำไมดาบดาบอู้ชิบหายละดาบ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 กูไปมั่วแล้วค่ะเอา ผ่านเฉย ผ่านเฉยเลยดาบ กูขอโทษได้ปะล่ะกูจะบ้าตายรอบนี้แหละทุกคนต้องได้พูดก็พูดจากใจ โอ้ยมันไปโดนทำไมกูยิงเล่นนะเมื่อกี้ เฮ้ยผ่านแล้ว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 โว้ยมาตรงนี้ระเบิดเหรอไม่ได้กินกูค่ะ โดดเลยปะโดดเลยปะชิบหายแล้ว อุ้ย ไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ย
ไม่ไหวแล้ว
นิดนึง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  ตรงนี้แหละ โอเค ยังไอ้นี่อยู่ 1 2 3 4นับจังหวะเอาแล้ว สู้เหรอ ทำไมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าวอะไรเนี่ยใครมันยิงอะไรกูเนี่ย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วมันยืนได้ป่าวะ โอ้ ไอ้นี่ก็จะยิงกูด้วยโอ้ย ตามเก่งเหรอตามเก่งเหรอ โอ้โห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 รอเล่นรอเล่นนะรอเล่นนะ โอ้ รอเล่นรอเล่น รอเล่น อุ้ยแต่มันยิงสู้ยากมากเลยอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ เจอมุมบักกูแล้วค่ะ มั่นเหรอให้ไอ้โลน มั่นเหรอใครไอ้โลนซ่า กูยิงลูกพี่มึงตั้งนาน มึงไม่ช่วย แต่พอกูเดี๋ยวเพิ่งมาช่วยจะรู้ไหมมึงยิงได้เมื่อกี้ อู้อู้อู้ วาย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  เสร็จก่อนเดี๋ยวมีอะไรอีกเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีก อะไร โอ้ ในที่สุดฉันก็ถึงตรงนี้ละ ในที่สุดในที่สุด ทางปิด ไปไหนอะ ฟันต้นไม้เอ้า ต้องฟันต้นไม้ มันจะโอ้มงเห็นวะ เฮ้ยเอาช็อปเอาร้านค้า เอาฟันไม่ได้เอาแล้วเวลาเสียเงินเหรอ เท่าไหร่เนี่ย อ๋อต้องใช้วิญญาณอ๋อต้องตายหลายรอบเหรอลายตู้เหรอ คือไม่มีใช้เงินซื้อเหรอเลิศเกินปะจบแล้วนะคะทุกคนกับไอแมปนี้ EP นี้พอแค่นี้เพื่ออะไรวะ ที่ไหนอะ บอสว่าแหละคุ้นๆมันจะปล่อยพลังมา โอ๊ย พอเลิกค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบาย